สวัสดีครับทุกคน ก็มาดูนี้มาดูสภาพ Exciter ดีกว่า นะครับผม ผมช้ำใจมากนะครับแต่ว่าถ้าถามว่ามันเป็นรถที่ผมหมดมากที่สุด นะครับในช่วงเวลาแค่สั้นกว่าเพื่อนแล้ว นะครับรถคันนี้มันขับได้ตอน
สนับสนุนรายการโดยมิลหัวเชื้อไซรัปเข้มข้นตรามิล สมุนไพรขมต้องผสมมิล
ตุลาหกหก นะครับตอนนี้ก็ที่เกิดรถเป็นสภาพนี้ ตอน ยี่สิบแปด มีนาหกเจ็ด นะถ้านับระยะทางระยะเดือน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเดือนกว่าๆนะยังไม่หกเดือนเลย ไปทริปเหนืออีสานมาแล้วแต่ มาเกิดที่กรุงเทพนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างครับอันนี้หนึ่งเลยก็คือ ก็เรียกว่าอกอกแล้วกันอกล่างแล้วกันมัน มันขาดแล้วมันมันขาดแล้วนะเพราะว่าชุดสีอะไรเนี่ยมันแตกหมดเลยเอาดูให้ดูเพื่อนเนี่ยอ่ะหนึ่งเลย ให้ดูไว้แบบชัดสุดเลยนะบางโคนครับแตก แตกคือแตกเลย แตกเลยแล้วก็ล้อ ล้อแตกนะครับนี่คือไม่ลมไม่ไม่สามารถเข้าได้แล้วนะครับ ดูเป็นมีเนียมพวกนี้แตก นะครับเพื่อนๆก็รู้ดีว่ารถยามาฮ่าเนี่ย ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับมันเป็นรถที่นำเข้ามาจากเวียดนาม นะครับซึ่ง <laughs> อะไรอะไรพวกนี้ก็แพงนะเพื่อนๆรู้ไหมว่า เขาเรียกว่าชุดเลยชุดไฟไฟไฟหน้าชิ้นล่างเนี่ย หกพันกว่านะครับ หกพันกว่านี่ถ้ารวมกับหน้าบนด้วย เฉพาะสองชิ้นเนี่ย เกือบหมื่นแล้วครับ แพงมากแพงมากอันนี้ไม่เท่าไหร่นะ ท่อเดิม Exciter หนึ่งร้อยห้าห้าเนี่ยโคตรแพงนะท่อเดิม Exciter หนึ่งร้อยห้าห้าเนี่ย หมื่นกว่านะครับเบิกใหม่ประมาณหมื่นหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้าเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะซึ่งโคตรแพงเลยซึ่งตอนนี้ผมขายไปตั้งนานแล้วนะเพราะว่าตั้งไว้ก็ไม่ได้ใช้ขายไปแค่ พันสองพันเองนะแต่สภาพสวยนะครับ ตอนนี้รถไม่สามารถทำอะไรได้นะเดี๋ยวเพื่อนมาดู อาจจะมีการตัดนะอันนี้น้องน้องผมเป็นคนคุมเอาไว้นะครับ เพื่อนดูอ่ะนี่ดูนะ นี่มันมันสู้มือผมอยู่นะ นี่นี่การสะบัดผมปรับออกมาแล้วนะไม่มีน้ำหนักแล้วนะ เนี่ยมัน มันเลื่อนคอมันเลื่อนคอแล้วไอการสะบัดมันมันไม่เลื่อนตามนะครับก็คือมันไปทั้งคอเลยนะใช่ไหมมันไปทั้งคอเลย นี่แหละครับแล้วก็เพิ่นดูนะขึ้นเปิดกุญแจ ไม่ติดนะครับไม่มาเลยไม่มาเลย น่าจะชุดไฟน่าจะขาดแล้วบางคนบอกว่าแบตหมดเหรอไม่ใช่ครับ แบตไม่หมดแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวหมดไม่หมดเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ดู นะ ดูสภาพรถครับรับสภาพตัวตัวเองไม่ได้เลย โอ้ แตกหมดนะครับกระจกถอดกระจกด้านนี้ก็แตกนะครับไอเนี้ยไอเนี้ยขาดหายไปเลยนะครับตัวที่ยึดโทรศัพท์ชาร์จแบตได้ของผม อ่ะวางเอาไว้ นะครับซึ่งคันนี้พูดพูดเลยว่า มันอะเป็นรถที่แพงที่สุดก็จริงนะแต่เป็นรถที่ อยู่กับผมอ่า ยังยังไม่นานมากนะครับ ก็เลยความผูกพันอะจริงๆมันมีนะแต่ มันอาจจะยังไม่เยอะเท่าคันอื่นนะแต่จริงรักรักเท่ากันหมดนะครับนั่นแหละผมก็ต้องยอมรับสภาพนะครับแต่ว่า รถน่ะเพื่อนๆฟังฟังผมนะรถอ่ะ มันซ่อมได้ครับมันมีอะไรให้เปลี่ยน อะไรแท้มีครับแต่คนเนี่ย พอเกิดอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ มันไม่มีให้เปลี่ยนนะครับมีครับมีมีให้เปลี่ยนครับ หนึ่งเลยเอาแบบว่าง่ายที่สุดง่ายที่สุดก็คือเป็นของเทียม นะของแท้คือไม่มีแล้วนะครับกับสองนะครับ จาก ผู้บริจาคคนอื่นนะครับอันนี้ก็คือ ของแท้นะแต่ของเทียมคือไม่มีมีครับแต่ว่า มันไม่ได้บริจาค มันไม่มีอีกแล้วก็คราวนี้เดี๋ยวมาดูมาดูนะครับว่า แบตอ่ะ มันเหลือไหมแต่ไม่รู้เบาะเปิดได้ไหมเอาเบาะเปิดได้ครับ น็อตผมขึ้นสนิมหมดเลยอะ ทางที่เมื่อก่อนมันไม่ขึ้นสนิมนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูเพราะว่า แบตมันอยู่ใต้เบาะนะครับ ขั้นตอนมันเยอะนิดนึงนะครับ อ่ามามาดูครับ นี่แบตเก้าแอมป์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเราเรามาดูไฟ เรามาดูไฟนะครับ โอ้แบตไม่มาครับ แบตไม่มาครับ ไม่รู้ว่าสายไฟเสียหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับตอนนี้ มันไฟมันไม่มาครับนั่นเลยเลยผมเลยบอกว่าเป็นที่มาว่า ทำไมกุญแจเปิดไม่ติดนั่นแหละจริงๆอ่ะการที่การชาร์จแบตนะครับ เราแค่เอาบวกกับลบอ่ะจี้เข้าไปนะครับ นี่แดงคือบวกดำคือลบนะครับมันต้องขึ้นแล้ว นี่มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นเลยครับ ลงเลยไม่ขึ้นจริงๆครับ เพราะว่าระบบระบบไฟนะครับตอนนี้มันมีปัญหาแล้วนะ เออ แล้วต่อไปก็ พวกชุดสีพวกเนี้ยที่แตกหายไปเลยครับ
ไซรัปเข้มข้นตรามิว ผสมน้ำสมุนไพรก็ดื่มง่าย จะใส่โซดาก็ดื่มดี ราคาเพียงขวดละ สี่สิบเก้า บาท หาซื้อได้แล้ววันนี้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือจะติดต่อสอบถามได้ที่เพจหวานขึ้นตา หรือ add ไลน์ แอท มิว ที เอส สมุนไพรขมต้องผสมมิว
อุ้ยทำไมมันไม่ติดวะแบบนี้ต้องเพิ่มความหวานหน่อยแล้วต้องนี่เลยไซรัปมิลนะครับผมมาเพื่อนๆใครที่เป็นสายน้ำนะครับเป็นผลไม้นะไซรัป นะครับอร่อยแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อเดี๋ยวผมชิมชิมให้ดูแล้วกันมีรสคาราเมลนะครับรสลิ้นจีนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบเรียกกันนะตัวนี้ก็เรียกว่ารสฝาแดงฝาแดงนะถ้าฝาแดงคือเข้าใจกันแล้วนะครับตรงนี้รสแพนดาโน่นะครับแล้วก็รสน้ำตาลสดนะครับ ผมชิมหมดแล้วนะครับทุกรสนะครับเดี๋ยวผม ทำให้ดูนะครับอ่ะ นี่เดี๋ยวดูรสน้ำตาลสดนะครับ อ่าอันนี้ขวดละสี่สิบเก้าบาทนะครับ อ่ะ มาเปิดสดๆกันเลย ใครสนใจนะครับ add ไลน์ไปเลยที่ แอด มิว ที เอช นะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะหรือถ้าใครอยากจะสั่งทางช่องทางนะครับ Facebook ก็บริษัทหวานขึ้นตานะครับนี่เลยขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับนี่อ่ะ มาชิม โอ้โห โคตรหวานเลยโคตรหวานหวานจริงนะครับก็คือน้ำตาลสดนะครับนี่ รสนี้ครับการันตีนะครับผมใครสนใจก็ไปสั่งกันได้เลยนะครับใครอยากจะมาผสมกับน้ำเปล่านะครับก็จะเป็นน้ำผลไม้ไปเลยนะครับทั้งห้ารสนี้ นะครับ อย่าลืมกันนะครับอ่ะเติมพลังแล้วผมเราไปดูรถกันต่อนะครับเรามาดู เรื่องแบตกันต่อนะครับ เรื่องแบตกันต่อคราวนี้มันไม่ติดใช่ไหมจริงๆมันสมควรที่จะติดนะครับเดี๋ยวเรามา ชาร์จเลย นะครับผมเดินสายไว้แล้ว อันนี้คือเราแค่เช็คแค่เช็คนะครับ อ่าอ่ะให้น้องดู อ่าเห็นไหมสิบสี่จุดเจ็ด full นะครับ full ก็คือแปลว่าเต็มแสดงว่าแบตปกติดีนะมีบางคนบอกว่า ทำไม เปิดไม่ติดเพราะแบตหมดหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่แบตแล้วนะครับเป็นที่ระบบไฟแล้วนะครับก็ต้องตามนั้นนะครับก็ไว้อย่างนี้นะครับ ก็เรื่องรถนะถามว่าซ่อมไหม มันซ่อมแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะผมขอเวลานะครับขอพักรักษาตัวก่อนแล้วก็การซ่อมรถเนี่ย พี่พี่บอลนะครับเอเลี่ยนเขาตีราคาให้แล้วนะครับเฉพาะเฉพาะ Exciter เลยนะต้องนำเข้าจากเวียดนามนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ครับรวมโครงนะครับ ผมว่าโอ้โหซื้อรถใหม่อ่ะ เจ็ดหมื่น กว่าแต่ค่าเบิกเบิกเฉพาะพวกเนี้ยพวกนี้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 พวกชุดสีเนี่ย ครึ่งคันกว่าๆนะครับ สี่หมื่นหกพัน นะครับแต่ว่าระบบของ เค ที เอ็ม เค ที เอ็ม หกเก้าศูนย์ ลูกหกเก้าศูนย์เนี่ยสิ่งที่ผมต้องเปลี่ยนเลยนะครับหนึ่งเลยหม้อน้ำครับ นี่ โอ้มันจะแข็งๆหน่อยนะ มันจะแข็งๆหน่อยหม้อน้ำแตกนะครับ ตรงนี้หม้อน้ำมันแตกแตกแล้วนะครับเพราะว่ามันเราตอนเบรกอ่ะผมไม่รู้นะผมผมน่าจะกดเบรกแรงไปนะครับมันเลย ตรงเนี้ยมารับนะครับบางคนมารับ เนี่ยบางคนบางคนเนี่ยมารับเนี่ยแม่เพื่อนเห็นรอยไหม เนี่ยรอยรอยพวกเนี้ย เนี่ยก็คือรอยที่รับจากหม้อน้ำนะครับแล้วตอนเนี้ยหม้อน้ำมันดันเข้าในนะครับท่อเนี่ยมาดูครับท่อท่อนี่ติดหม้อน้ำเลยนะครับเพราะว่ามันดันมันผลักหม้อน้ำให้เข้าในนะครับหูพวกนี้เพี้ยนหมดแล้วนะครับก็เลยว่ารถตอนนี้สตาร์ทไม่ติดนะไม่ไม่ติดแน่นอน อ่านะครับ แล้วก็ มีตรงไหนอีกอ๋อชิ้นนี้นั้นคือชิ้นที่หนึ่งนะครับชิ้นที่สองก็คือระบบเรือนไมล์นะครับระบบเรือนไมล์เนี่ยช็อต ช็อตแล้วนะครับผมเปิดได้เปิดครั้งสุดท้ายก่อนที่จะส่งรถกลับมานะครับไม่ติดไม่ติดแล้วก็คือเมื่อตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะเปิดกุญแจไม่ติดแล้วแล้วก็ชิ้นที่สามคือชุดไฟ พวกชุดไฟนะครับผมแล้วก็มีพวกคือมันมีหม้อน้ำไมล์ใช่ไหมครับชุดไฟแล้วก็กล่องไฟ ครับกล่องไฟแล้วก็มันจะมีอีกอีกชิ้นหนึ่งก็คือพวกพวกระบบเซนพวกระบบเซ็นเซอร์ขาตั้งข้างนะครับตรงนี้ นะครับเพื่อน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 รู้ไหมว่าของเฉพาะของ เค ที เอ็ม อ่ะรู้ไหมเท่าไหร่ เฉพาะของ เค ที เอ็ม อ่ะประมาณแสนสาม แสนสามนับรวมกับ Exciter อีกสี่หมื่นหกนับเบ็ดเสร็จแสนเจ็ดนะผมเลยว่า ตั้งไว้ก่อนดีกว่าสมมติถ้าสามสี่หมื่นนะเออเราพอสู้นะแต่ว่าพอเป็นอย่างเงี้ยค่อยว่ากันเพราะว่าสิ่งที่ในสี่หมื่นหกที่ผมบอกเนี่ยคือมีโครงมีแผงคอมีโช้คมีล้อนะครับครบหมดเลยนะพวกแล้วก็ชุดสีทั้งคันแล้วก็นี่นี่ นะครับหมดเลยแต่ตอนนี้คือเราว่าเราเอาชีวิตตัวเองก่อนดีกว่าผมอาจจะ ช้าๆนะพูดไม่เหมือนเดิมนะให้เวลาผมหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวผมกลับมาแน่นอนถ้าผมกลับมาแล้ว ผมจัดเต็มแน่นอนนะเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรลองเม้นต์มาดู ข้อไหนนะเม้นต์แล้วผมแบบอ่ะผมทำได้เดี๋ยวผมทำให้ นะครับแต่ถ้าไหนเม้นต์แล้วมันมันเกินความความเป็นจริงไปผมทำไม่ได้นะครับสิ่งหลักๆเลยตอนนี้ที่ผมทำไม่ได้นะครับหนึ่งคือ ขับรถซิ่งนะครับไม่เอา นะผมขอขับปกติก่อนขับแบบหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยไปตลาดไปกินข้าวไปนู่นไปนี่พอก่อนนะครับช่วงนี้พวกเนี้ยผมไม่ไม่กล้าขับนะครับไอเนี้ย ยอมรับนะไม่ได้ขี้โม้นะ มันเป็นรถที่แรงที่สุดที่ผมมีคันนี้ลองมา คันนี้ลองมาคันนี้ลองมาส่วนคันนี้ลองมา แล้วก็ลองมาที่เหลือก็ เอล แล้วลองลองมาออกไม่ดี แอล อี ดี แรงกว่า Ksr อีก แอล อี ดี แรงกว่าแล้วก็มา Ksr แล้วคราวนี้บังลมเนี่ยไม่แรงครับวิ่งได้ร้อยสี่ร้อยห้าเอง แล้วก็พวกเวฟ X กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส เนี่ยไว้เดิมๆนะส่วน พี ซี เอ็กซ์ อ่ะเดี๋ยวผมจะมีข่าวบอกเร็วๆนี้นะครับตอนนี้ก็คือไว้สภาพนั้นก่อน นะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยชมกันนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยเมล หัวเชื้อไซรัปเข้มข้นตาเมล มีวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศหรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ทุกแพลตฟอร์ม และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเพียงพิมพ์คำว่าเมล